ถ้าเป็นตระกูลวัดศิลาโมงอ่ะคือหลักแสนหลักหลายหลายแสนหมดครับ พระปีเก้าหนึ่งเข้าใจง่ายดี อ่าเมื่อผ่านมาถึงสามวันแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไป คุยเรื่องราวพ่อทบกัน อ่ะใครรู้จักพ่อทบหล่อโบราณบ้าง อันเนี้ยเป็นพระ ยอดนิยมที่ ต้องบอกว่าถูกเก็บกันไปจนหมด
พ่อทบชนแดน
อ่าคือพ่อทบเนี่ยท่านอยู่วัดชนแดนแต่รูปหล่อของท่านที่แพงที่สุดอ่ะ คือหล่อโบราณออกวัดศิลาโมง นะพระสร้างในปีสองสี่เก้าหนึ่ง คราวนี้พอสร้างในปีสองสี่เก้าหนึ่ง เรายังไม่ต้องไปนึกถึงอินโดจีน <coughs> เออ แอดมินขอน้ำร้อนเติมหน่อย เรายังไม่ต้องนึกถึงอินโดจีน นะ สองสี่เก้าหนึ่งก็ อ่าพ่อโตเขาบ่อทอง ใช่ไหมเออพ่อโตเขาบ่อทอง องค์นี้สวย อุด อ่านี่โหคนเข้ามาพิมพ์เรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องนี่ผมขอบคุณมากๆ แน่นอนครับเมืองเพชรบูรณ์ต้องนึกถึงพ่อทบองค์แรกเพราะแพงที่สุดของเพชรบูรณ์ เห็นไหมดูก้นใต้ฐาน อุดสองสีนี่ชัดเจนสวยองค์นี้สวยมาก อ่าองค์นี้สวยมาก นะครับนี่รูปหล่อโบราณพ่อทบวัดศิลาโมงพิมพ์หน้าดุ องค์ดาราเพจสันขวานแท้ๆองค์แรกในชีวิตที่เห็นอ่ะ เราไปส่องดูความสวย ก็อยากจะบอกว่าที่เห็นใน เว็บไซต์ ก็ไม่รู้ว่าหูตาปากจมูกจะสวยเท่านี้ไหม ถ้าเป็นตระกูลวัดศิลาโมงอ่ะคือหลักแสนหลักหลายหลายแสนหมดครับ พระปีเก้าหนึ่งเข้าใจง่ายดี สวยไหม เออ แต่สรีระของท่านน่ะไม่เน่าไม่เปื่อยไม่ได้อยู่วัด ชนแดนนะ อยู่วัดช้างเผือก วัดบ้านเกิดของท่านนี่โอ้โหนี่องค์นี้เป็นไง สวยไหม สองนาที นะครับอ่ะ องค์นี้ต้องบอกว่า หน้าใหม่ของวงการแล้วปรากฏ ที่ หน้าเพจสันขวานแล้วสวย นี่ เซียนม้าเขารู้ดีครับเป็นแสนมานานใช่คือถ้าตระกูลหล่อของศิลาโมงแท้ๆหลักแสนถึงหลายหลายแสนหมดครับ
ราคาแรกมาค่ะสามหมื่นห้าพันบาท
สามหมื่นห้าพันบาทอ่ะ เวลาเดิน เขียนเรียบร้อย ไม่ได้เขียนสู้ไม่ได้หรอก สามหมื่นกว่าบาทนี่ยังได้แค่ฐานหน่อยๆ สมัยก่อนนะ โอ้โหไม่มีอะไรที่ ในวงการเนี่ยจะยอดนิยมเท่าหล่อศิลาโมงพ่อทบในสายพ่อทบนะแพงที่สุดของพ่อทบไม่ใช่เหรียญรุ่นแรกนะครับ แพงที่สุดของพ่อทบไม่ใช่ฐานเตี้ยไม่ใช่ฐานสูงไม่ใช่โดดร่ม แพงที่สุดของพ่อทบคือหล่อโบราณชุดวัดศิลาโมงปีเก้าหนึ่ง แล้วที่สำคัญคือองค์นี้ออกมานี่หน้าใหม่วงการ อือหือ สำคัญคือหน้าใหม่ของวงการแล้วสวย
สามหมื่นหกพันค่ะ
อือหือ ตอนนี้
สามหมื่นเจ็ดพันบาท
สามหมื่นเจ็ดนี่เท่ากับเต่าปูหลิว สามหมื่นเจ็ดนี่ ยังไม่ได้เต่านวะปีสามหกเลยครับ โหถ้าพูดถึง รูปหล่อพ่อทบนะแล้วองค์นี้หน้าใหม่ของวงการแล้วสวย หาโคตรยากสวยด้วย ครับพี่ออสอุ้ยอ้าย นะต้องบอกถ้าพูดถึงสายพ่อทบแพงที่สุดก็คือ รูปหล่อวัดศิลาโมง ไปดูกัน นี่ รายการนี้ใครได้ไปไปดูกัน อือหือ พ่อทบองค์นี้ ต้องบอกว่าสวย สวยและเด็ดจริง นี่สวยและเด็ดจริงอ้าวไปดูกันครับใครจะได้ครอบครองเป็นเจ้าของ พระน่าเก็บมากครับผมมีเงินมากๆผมปิดแน่หนึ่งแสนก็ปิดขอบคุณครับพี่ธนการ อ่าขอบคุณครับพี่ธนการ อยากเห็นหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม นี่อ่ะก็ ขอบคุณทุกท่าน นะครับที่ใส่ราคากันมาแต่ก็ขอไว้ที่ผมก่อนนะ
เป็นยังไง
ทำใจให้ไม่ได้ นี่ทำใจให้ไม่ได้ครับ ก็กลับไปก็รอเลี่ยมทอง แต่อย่างน้อยๆก็มีคนใส่ราคาสูงขึ้นกว่าวันแรกๆอ่า นะ อ่านะก็ มีคนใส่ราคาที่สูงขึ้นกว่าวันแรกๆ ใช่ไหม เออ อ้าว โหพี่เดวี่เนื้อเงิน อันเนี้ยทองต้องมีตอนนี้ถ้าเลี่ยมทองตอนนี้นะ ต้องมีสามหมื่นเฉพาะทองนะ ก็ทองตอนเนี้ย แปดกรัมก็สามหมื่นแล้วอะ
ว้า
โหถ้าใครได้องค์นี้ไปคือที่สุดก็คือเนื้อเงิน นะที่สุดก็คือเนื้อเงิน
วันนี้แกได้พระดีๆไปเยอะนะ
นะฮะ สอบอกว่าพี่เดดวี่ได้พระดีๆไปเยอะนะวันนี้นะฮะ ครับ คือก็อยู่กับผมอะมานานมันไม่ได้หาเจอง่ายๆครับ นี่ แล้วผมบอกเลยนะ ว่าเหรียญเนี้ยสุดแค่เนื้อเงิน นี่ <coughs> เหรียญเนี้ยสุดแค่เนื้อเงิน นะเนื้อเงินจึงมีราคาสูง
อืม
เพราะว่า นะ
เขาถามว่าเนื้อเงินแบ่งปันเปล่า
ก็คือผมเขียนราคาใส่มือผมก็ ผมบอกให้นะ พ่อแช่มเนี่ย วัดดอนยายหอมเนี่ย พระท่านหลายรุ่นที่ราคาแพงกว่าพระพ่อเงิน อ่าด้วยประสบการณ์ แล้ววัดเนี้ยแปลกไม่ค่อยทำเนื้อพิเศษเป็นเนื้อพิเศษอะทำทีน้อยมาก อ่าปิดท้ายวันนี้ ด้วยเหรียญซาลาเปาหลวงพ่อแช่ม เนื้อเงิน สำคัญน่ะคนไม่รู้ราคา แท้เนี่ยประกันให้ เก๊เพิ่มให้หมื่นหนึ่ง แต่เรื่องค่านิยมเรื่องราคาเรื่องความหายากเนี่ย พี่ๆที่เป็นเซียนพระสายนั้นๆต้องบอกเขา ผมบอกอะบางทีอะผมมันเป็นเจ้าของพระ คนก็อาจจะคิดว่ามีผลประโยชน์ซับซ้อนถูกป่ะ อ่าแต่คนที่ไม่มีผลส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยคุณบอกได้ นานๆจะมาสักทีอ่านะต้องต้อนรับครับขอบคุณครับ
ชนะเลยครับ
อ่าสุดก็ซาลาเปาเนื้อเงิน รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้สองนาที นะพร้อมเลี่ยมทองอันนี้อยู่กับผมมานาน นะครับเขียนราคาใส่มือแล้ว ต้องบอกว่าปีหนึ่งห้าเหรียญนะรุ่นแรก นี่ นะพระครูประหลัดแช่ม หนึ่งหกมีเลิกเสาห้า อ่าแต่ด้วยความที่เหรียญเนี้ยมีเนื้อเงิน เหรียญนี้ไม่มีเนื้อเงินไงด้วยความที่เหรียญเนี้ยมีเงิน ก็เลยกลายเป็นเหรียญที่มีมูลค่าสูงที่สุด ของพระพ่อแช่ม เนี่ยด้วยความที่ว่าเหรียญ รุ่นแรกไม่มีเนื้อเงิน
ราคาแรกมาเวลาเดินนะคะ
คำว่าเริ่ม ไปแล้ว สัญญาณดีเลย์เยอะพอสมควร ราคาแรกมาเวลาก็เดินเป็นที่เรียบร้อยครับ
หกหมื่นบาทค่ะที่ธนาคาร
พระเนี่ยทองเนี่ยสามหมื่นแล้วครับ ถ้าทองงานเลี่ยมของผมนะสบายใจได้ไม่มีทองซิ่ง อ่ามีแต่งานทองที่ ทรงคุณค่า เนี่ยเลี่ยมแขวนเนี่ยไม่ได้เลี่ยมแต่งตัวขายครับ โอ้โหนี่
หกหมื่นห้าพันบาท
เหรียญเปล่าๆเท่าไหร่อ่ะผมอยากให้ ไอ้น้องแชร์เนี่ยเขารู้อยู่แล้ว
เจ็ดหมื่นบาทค่ะ
นะฮะนี่
แปดหมื่นบาทค่ะ
เหรียญตัวเปล่าอ่ะ แสนกว่าบาทผมบอกไว้เลยแล้วแสนกว่าบาทเนี่ยไม่มีหลุดออกมาในวงการด้วย
พี่เขายังบอกเลยว่าเปล่าๆต้องแสนห้าแล้ว
อ่าเหรียญตัวเปล่าเนี่ยแสนกว่าบาทครับ แล้วแสนกว่าบาทเนี่ยไม่มีกระเด็นออกมาสู่วงการ แต่ที่อยู่ในมือของกระผมเนี่ยสวยที่สุด อ่าสวยที่สุด ผิวเดิมที่สุด
ตอนนี้อยู่ที่แปดหมื่นบาทนะคะ
อ่าพร้อมเลี่ยมทองอันนี้เชื่อไหมครับยังไม่ได้ราคาเหรียญตัวเปล่า ผมกล้าพูดเลยว่าใครที่ได้เหรียญนี้ในค่ำคืนนี้คุณคือผู้โชคดี โชคดีมาก นะครับเหลือเวลาอีกยี่สิบกว่าวินาทีเนี่ยผมบอกเลยว่าใครที่ได้เหรียญนี้ในค่ำคืนนี้คุณเป็นผู้โชคดีแล้วโชคดีมาก ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ที่พี่ฤทธิลงค์สวัสดีครับพี่ฤทธิลงค์นี่แปดหมื่นบาทนี่ยังไม่ได้เหรียญตัวเปล่าเลยอันนี้พร้อมทอง
แปดหมื่นสองค่ะ
คิดถึงพี่เสาวณีนะครับ นี่
พี่มินบอกราคานี้เอาค่ะแปดหมื่นสองพันบาทค่ะ
โอ้โหนี่ ไม่ได้หรอกครับแต่ก็ขอบคุณที่ ใส่ราคากันเข้ามา นี่ ง่ายๆนะหลักการของผมอะไรไม่ขาดทุนผมให้หมด ถ้าขาดทุนผมให้ไม่ได้
ตอนนี้อยู่ที่แปดหมื่นห้าพันบาทค่ะ
อันนี้ผมบอกเลยราคาพระยังไม่ได้ยังไม่ต้องพูดถึงทองที่เลี่ยมไปกับพระหักทองสามหมื่นเท่ากับพระห้าหมื่นกว่า นะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ใส่นะราคาร่วมกันเข้ามาในค่ำคืนนี้ อ่าเหรียญซาลาเปาหลวงพ่อแช่ม โหนี่ยังไม่หยุด เสียดายตังค์ไม่ได้พระครับพี่ๆ เนี่ยเสียดายตังค์ไม่ได้พระ และก็แน่นอนครับรายการนี้ต้องไม่มีใครได้ไปอยู่แล้วครับ อ่า พี่เขาศรัทธาพระดอนยายหอมมากอ่าโอเคครับ นี่นี่เจ้าแชร์ยังใส่มาแปดหมื่นแปด
ไม่ทัน
นะเขารู้ทุนเนี่ยเจ้าแชร์รู้ทุนผม ไม่ได้ครับ เขาขายกันแสนห้าตั้งแต่สิบกว่าปีมาแล้วก็พระบ้านคุณคุณไม่มาบอกผมก็ช่วยไม่ได้ ใช่ไหมเออพระบ้านคุณเนี่ยถ้าคุณไม่มาบอกให้คนรู้อ่ะ เนี่ยคนก็ใส่ราคาถูกๆเนี่ย อ่าคนก็จะคิดว่าพระเนี่ย มีคนสู้แค่นี้เอง ใช่ไหมครับอันนี้เท่ากับว่าห้าหมื่น นี่เห็นไหม ถ้าผมไม่เขียนราคาใส่มือไว้ตาย
ไป
อ่า เขียนราคาใส่มือไว้ก็โอเค ยังห่างไกล ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ใส่ราคากันเข้ามาและอยู่ร่วมกันใน
ค่ำคืน
อ่านะค่ำคืนวันนี้
ปู่ทวดครับ
ปู่ทวดครับ
โอ้พ่อทบเล่น
พ่อทบ
เพิ่งตื่น
ขอบคุณครับนี่ยังมาตามพ่อทบผมอีกท่านประธานแชร์ ปู่ทวดปีศูนย์แปด โหนี่แขวนปู่ทวดไม่ตายโหงเอานะ นะถ้าคุณได้แขวนปู่ทวดอะ รุ่นที่ เป็นรุ่นที่พิธีใหญ่ๆคุณไม่เป็นแผลเป็นเนี่ย บางทีเวลาเจ็บตัวนี่โอ้โห รักษาพยาบาลนี่ค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ บางทีพิกลพิการ เสียชีวิตไป เงินเท่าไหร่จึงจะซื้อค่ารักษาคุณได้ เงินเท่าไหร่จึงจะซื้อชีวิตคุณหรือคนที่คุณรักได้ แต่ถ้าคุณมีปู่ทวด แขวน การใช้ปู่ทวดใช้ให้ทัน ปู่ทิมเสก เพราะปู่ทิมเข้าทรงปู่ทวดได้ นี่ปีศูนย์แปด เห็นไหม ดูง่ายไหมเออปู่ทวดปีศูนย์แปดองค์นี้ เอาเนี่ย เอาไปใช้กัน นี่สามพันบาท นะหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปด นี่พิมพ์กลางสามพันบาท
มีกี่องค์
น่าจะ หยิบมาอย่างละองค์
ที่สตูมีป่ะ
สามพันบาทไม่มีแล้วปู่ทวดเท่าไหร่ก็ไม่พอก็คุณซื้อที่ไม่ทัน ปู่ทิมก็ยังเป็นหมื่นเนี่ยแบบนี้ผมบอกว่าปู่ปู่ทิมอะ ลงร่างทรงปู่ทวดได้ นี่ ศูนย์แปดนี่สามพันสัญญาณดีเลย์จะเยอะอยู่
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมสามพันเนี่ย นะทำให้คุณ นะไม่เจ็บไม่ตาย เป็นพระที่เขาการันตีกันทั่วโลกแล้วครับว่าปู่ทวดนี่พระนิรันตรายอันดับหนึ่ง อ่ะใครได้ไปไปดูกัน นี่เมื่อกี้ใครเป็นคนขอมา
ที่เบ
อ่าเมื่อกี้ใครเป็นคนขอมา อ่ะขยับมายังเห็นอ้าวนี่เพิ่งจะ
ปิดสามพันค่ะพี่ที่เบ
อ่าพี่ทิเบตปิดสามพันอันนี้เขาเรียกว่า นะขอและปิด นี่ นี่
ไปสี่พันครับ
ผิดสี่พัน อันนี้เกินไปปิดคนปิดสามพันไปแล้ว สัญญาณดีเลยเยอะนะ
สมเด็จข้างบนที่ไหนครับ
นี่ สมเด็จข้างบนวัดระฆังก่อนปีสองพันห้าร้อย